นี่เด้
กับหมี่
เช้านี้กินกับแจ่วพริก
แจ่วบักพริก
เจ้าบักพริก
กับแจ่วบักพริก
โดย
<laughs> โอ้อ้าย
หม้อน้อง
บ่น้องนี่เนาะเว้ารั่วเนาะ
ชื่อ เว้าชื่อ
เออ
เว้าซื่อ
แบบ
กินกับหมี่เนาะกี้
ถามแนวใดล่ะตอบอย่างเดียวเนาะ
แม่น
สุดยอดเลยเอื้อยผู้รู้จักความบัดบ่อยากค่อยปากเนาะ
แม่น
ผู้เว้าอันนั้นแน่ผู้ใหญ่แน่เด้
แม่น
เนาะ
แม่น
แต่แพงเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> น้องก็อยู่สองคนต้มกินเองก็เป็นมีเนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องแฝดพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็ผ่านมาทางอันบ้านอ่าหัวพายพี่น้องเนาะก็เลยแวะมาเห็นแต่น้องที่ว่าครอบครัวเพิ่นที่เคยอ่าทุกข์ยากพี่น้องเนาะก็เคยถูกช่วยเหลือมาก่อนแล้วแต่เฮาก็ได้อันแวะเข้ามาหาน้องน้องๆเพิ่นพี่น้องเนาะก็เยี่ยมยามตามข่าวอัปเดตอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคพี่น้องบ่หลายจะห่างมีแต่เข้าไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะเห็นแต่น้องๆเพิ่นสองคนนั่นแหละพี่น้องบ่ฮู้ว่าพ่อแม่ไปไสเนาะก็เข้าไปสอบถามเรื่องราวนำกันเลยพี่น้องไป
เอา
เอา
โอเคบัดนี้เนาะมาพ่อกับน้องผู้หนึ่งที่อยู่บ้านหัวพายเนาะ
โดย
สองคนค่ะเพิ่นอยู่สองคนเอาบักหลาชื่อจะได้ล่ะสบายดีก่อน
ชื่อนิน
อ่ะสบาย
สุนิ
สบายดีก่อน
ดีน้องล่ะ
สบาย
สบายดี
สบายดีล่ะ
ดี
สบายดีอีละ
ไป
โอ้มันปาก
โดย
อ๋อ
เป็นอยู่แล้วนี่มันบ่ปากเจออีนางน้อยนี่เนาะ
แม่น
อยู่กับไผนี่ชื่อจังไดนี่
ชื่อนิน
นินน้องนิน
โดย
น้องนิน
จักปีแล้วล่ะ เจ้าหนนะน้องนินนี่จักปีเอาเนาะเว้าภาษาน้องเพิ่นเนาะ
บ่เจอบ่อีละ
น้องนินอายุจักปีเนาะน้องล่ะ
อายุ
อายุเจ้าหะ
น้องเขาบ่เจอบ่
เราบ่เข้าใจภาษา
อ๋อ
แม้กระทั่งภาษาเราก็บ่เข้าใจ
อ๋อ
เอื้อยอายุสองปี
โดย
แม่ไปไสล่ะ
แม่ไปเฮ็ดงานในหลักสาม
แม่ไปเฮ็ดงานอยู่หลักสาม
อ
โดย
แล้วตัวเราอยู่สองคน
ืม
โดย
อ๋อสุดยอดอีหลีเนาะ
อ๋อเป็นไปได้ยังไง
อ่าอยู่กันสองคนกินข้าวกินน้ำหยังเนาะล่ะ
แม่นกินข้าวกับหยังมาล่ะมื้อนี้
กินข้าวกับหมี่
กับมี
ต้มมี่
โดย โดย
อืมผู้ใดต้มให้กิน
สุดยอดบักล่ะ
เอื้อย
เอื้อนี้บ่
อ้อสุดยอดจริงๆ
โดย
เอื้อยชื่อว่าจั่งใดเอื้อยโต
ชื่อมอง
เอื้อยมอง
โดย
มองหรือว่ามอง
มอง
ม่องเนาะ
มอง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 นี่นะ
อ๋อ มองมองนี่บ่
มอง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 
ไปนี่บ่
อันนี้มันหยังวะ
ในข่าว
ในข่าว
ในข้ามออกจากก้นแบ้โอเค
เมื่อกี้นี่ก็เวลาอยู่สองคนนี่บ่
โดย
อ้ายเด้
อ้ายก็ไปเฮ็ดงานกับพ่อ
อ้ายก็ไปเฮ็ดงานกับพ่อไปงานหยังล่ะเจ้าจักบ่
งานหกกกไม้
ฮะ
และหานหาน
เพิ่นเข้าเตา
งานเอาพื้นข้าวเตา
เลย
อ่า
หานกกไม้
เลย
โอ้เพิ่นจ้างเอาพื้นข้าวเตาบ่น้องล่ะ
โดย
โอ
บ่ย่านบ่อยู่สองคน
้
บอ
แล้วโตบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
อยู่สอง
บอ
วันจันทร์
ฮะ
อืมวันจันทร์บ่มื้อนี้วัน
วันจันทร์
วันศุกร์
ศุกร์เนาะวันจันทร์เจ้าสิไปเนาะ
เลย เลย
ปอใดแล้วเบิ่งล่ะ
อืม
ฮะ
ปอใดแล้วโต
เจ้าเรียนอยู่ห้องไหนบ่ล่ะ
ห้องประสาม
ปสาม
ห้องหนึ่ง
อ๋อปหนึ่งโอ
เลย
เอื้อยอยู่ป้อใดก็เอื้อย
สอง
ปสอง
อ๋อ
ผู้นี้แหละปหนึ่ง
โอ้ถือว่าเก่ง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 
รู้จักตัวกอไก่แล้วบ่บักล่ะ
จัก
เขียนเป็นละบ่
ยัง
ยัง
เอ้อขี่รถหยังอ้ายไปโรงเรียนแต่ละมื้
อย่าง
ย่างไป
อย่างไป
อยู่ไสโรงเรียน
โดย
เลย
ในบ้าน
นี่วะ
อยู่ไสบอกไป
บ้าน
ไปทางใดบ้านน่ะอีหล่ะ
ทางนี้
โอ้เข้าทางนั้น
โอ
เล้ย
อยู่ในบ้าน
หลายคนบ่เข้าโรงเรียน
โดย
โดย
ย่างไปแต่ละมื้อจักคนแต่ตัวย่าง
ทั้งอายทั้งน้อง
อือถือ
ทางอ้ายทางน้อง
โดย
ถือข้าวไปกินบ่หรือว่าเลิกโรงเรียนตอนเที่ยงแล้วย่างมาบ่
อย่างมา
โดย ย่างมากินข้าวอยู่เรือน
อืม ยังมากินข้าวอยู่เรือน
อื ม
เฮ็ดนาอยู่บ่ล่ะครอบครัวเจ้า
บ่
บ่
บ่มีนาเฮ็ด
บ่มีนาเฮ็ด
ห่าน กินข้าวในไสสบายนี่
เฮ็ดแนวใดล่ะกินข้าวเอาข้าวมาแต่ไสกินล่ะ
หายืนมาเข้า
หายืม
โดย
อืมเพิ่นก็สิให้ยืมอยู่บ่
เฮ็ดให้เขาจึงเอาให้บาดนี้เนาะ
หายืม
ให้ยืมอยู่
โดย
บ่ได้ไปขอบ่ขอเจ้าเคยเคยขอบ่
ขอ
บ่เคย
เคยเนาะ บ่เคย
โดย
มีแต่แม่บ่ไป
โดย
เอ
โดย
อืม
อ
มีแต่แม่ไปเนาะพี่น้องเอ้ย
ลูกก็บ่ได้ไปเนาะ
ลูกก็บ่ได้ไปอย่างน้อยก็ยังให้อยู่เรือนแม่ไปขออ่าพี่น้องเนาะบ้านหยังน้องหลานชื่อ
โดย
ไปหัวควาย
บ้านหัวผาย
ลูกค่ะ
หัวผายเนาะ
โอ้
อ้ายน้องซุมเจ้ามีกันจักคนก็รวมเบิดในเรือนนี่
หกคน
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 อ
โดืย
ม อ่าน้องหกคนว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
อ้ายน้องหกหรือว่ารวมทั้งพ่อทั้งแม่บ่
โดย
โอ้ลูกละ
โดย
อืมลูกสี่พ่อ
สี่
โดย
แม่ห้าหก
อ๋อพ่อหนึ่งแม่หนึ่งเนาะ
โดย
โดย
สุดยอดอหลีแท้โตนี่
จริงๆ
อ่าค่ำบ่เพิ่นมาบักล่ะ
คำ
มาค่ำคุมื้อเนาะ
ไปนอนอยู่พู
เพิ่นนอนอยู่พุ่น
โดย
จะนอนกับไผซะ
นอนกับเมีย
แม่เฒ่าอยู่น้อย
อืมไปอาศัยนอนอยู่เรือนอื่นบ่
นี่คือเพื่อนตัวเอง
เออแม่เฒ่ามานอนนำ
เรามานอน โดย
อืม
เรามานอนนำ
เพิ่นจ้างเป็นแนวใดเอาพื้นเข้าเตาอะจักอยู่บ่เท่าใดเพิ่นจ้างเป็นรายเดือนบ่รายวัน
บ่ยาก
บ่จักนำเพิ่นเนาะอืม
จาก
มีฮอดร้านค้าบ่แถวนี้ก็ได้
โดย
อ๋อ
ร้านค้าก็มี
โดย
นึกว่าอยู่ลี้อยู่ป่าแล้วบ่มีร้านค้า
กินข้าวตอนแรกนี่กินข้าวยังกับหมี่อีกบ่นี่
ก็มี
เช้านี่เด้
ก็มี
เช้านี้กินกับแจ่วพริก
แจ่วบักพริก
แจ่วบักพริก
กับแจ่วบักพริก
โดย
<laughs> โอ้อ้าย
หม้อน้อง
บ่น้องนี่เนาะเว้ารั่วเนาะ
ชื่อ เว้าชื่อ
เออ
เว้าซื่อ
แบบ
กินกับหมี่เนาะกี้
ถามแนวใดล่ะตอบอย่างเดียวเนาะ
แม่น
สุดยอดเลยเอื้อยผู้รู้จักความบัดบ่อยากค่อยปากเนาะ
แม่น
ผู้เว้าอันนั้นแน่ผู้ใหญ่แน่เด้
แม่น
เนาะ
แม่น
แต่แพงเนาะ
แม่นแม่
<laughs> น้องก็อยู่สองคนต้มกินเองก็เป็นมีเนาะ
โดย
เจ้าจูไผเองบ่
เก่ง
ดังไฟเอง
ผู้ใดดังไผให้
เรื่อย
เอื้อย
เอื้อยผู้นี้เนาะ
โดย
อืมหลังไผอยู่ไสก่อไผอยู่ไสอืมอยู่ในนี้
โดย
แต่ละมื้อน่ะไปโรงเรียนน่ะได้เงินผู้เท่าใดไปโรงเรียน
พูดพันหนึ่ง
บ่ได้
บ่ได้จักเทื่อบ่
โดย
โดย
เอ่อไปซื่อๆ
โดย
เขียนหนังสือแล้วก็เลิกมากินข้าวอยู่เรือนเนาะ
อืม
โดย
อ๋อหมู่ซื้อขนมแท้โตบ่อยากนำบ่
อยากอยู่บ่คือบ่อยาก
อยาก
อยากอยู่หั้นบ่มีเงิน
อยาก
โดย
โดย
อ๋อ
โพดเอาบ่โพดเอา
โดย
โดย
อืม
อ๋อเก่งเนาะ
อยากกินขนมอยู่แต่บ่มีเงิน
โดย
แม่นเนาะ
ไปเมือนำเพิ่นนี่น่ะนี่พุ่น
ไปนำบ่ไปนำอ้ายนี่อ้ายสิเอาเงินให้มื้อละสิบพันไปบ่
บ่ บ่
บ่ไปเนาะ
เมื่อเข้าโรงเรียนนำเพิ่นน่ะ
โดย
แอ้ลูกอ้ายก็ส่ำโตนี่ล่ะกิผู้หนึ่งก็ส่ำนี้ผู้เอื้อยมันนะเอาเป็นลูกของอ้ายอีกนั่นก็ได้อืมแต่อืมสุดยอดเนาะ
แม่น
ไปโรงเรียนก็บ่ได้เงินเห็นหมู่ซื้อก็บ่ได้กินแล้วเนาะ
อืม
อืมเก่งหลายไอ้โตบ่ย้านเป็นแขกบ่มานี่บ่ย้านแขกจับไปบ่อยู่กันสองคน
แม่น
บ่
แขกแขกบ่โลนบ่ย้านบ่
บ่
แขกหัวโล้น
บ่
คันเห็นรถตู้รถหยังมาแปลกประหลาดมาเอิ้นขึ้นรถนี่ไอ้โตสิขึ้นบ่บ่ขึ้นเด้อ
บ่
บ่ขึ้น
อย่าขึ้นเด้
โดย
อย่านไดย้านเพิ่นไปืเอาขายอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาหรือว่าบ่อนที่เราบ่จัก
อ ม คิดย้านบ่
โดย
คิดย้านอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมเป็นไดแบบว่า
ฮะ
เด็ดอยู่บ่
เดทบันได
เนาะน้องเพิ่นเว้าเก่งอยู่เด้นี่
อ่าก็สุดยอดเนาะ
สู้ชีวิตน่ะอยู่กับน้องต้องมีน้อง
แม่น แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เฮ็ดหยังแหน่น้องหล้าเจ้าอยู่กับเอื้อยนี่
ล้างถ้วยหนึ่งล้างถ้วย เกลือไก่
ล้างถ้วยเกลือไก่
เกลือ เกลือมา
เกลือหมา
หนึ่งเขา
นึ่งข้าว
เฮ้ย
เจ้าเฮ็ดเป็นเบิด
ช่วย ช่วยกันกับเอื้อยบ่
เลย
ป๊าดโต
ใส่กันเฮ็ด
อ่าเก่งอะลิหมอพี่น้อยนี่เนาะ
ช่วยกันเฮ็ด แม่นเก่งอีหล
เอื้อยผู้เป็นเอื้อยก็รักษาน้องเก่งเนาะ
ี อืม
อ๋อสุดยอดนะเนาะ
แม่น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 สุดยอดจริงๆล่ะพี่น้องเอ้ยแบบนี้แบบคนที่สู้ชีวิต
เอื้อยมองมองมองเนาะ
แม่นเอื้อยมองมองมอง
<laughs>
กับน้องนิน
น้องนินเนาะ
แม่น
โดย
อ๋อแล้วผู้อ้ายได้ชื่อว่าจั่งใดผู้ไปเฮ็ดงาน
สุดลาย
ฮะ
ลาย
อ้ายลาย
ชื่อหลาย
โดย
หลายหรือลาย
ลาย
หลาย
เอื้อยหลาย
อ้ายหลาย
โดย
อ่าสุดยอดนี่น้องก็บ่ย้านคนเนาะ
สุดยอด แม่น
เห็นพ่อแพทย์นั้นแนวแล่นแท้เนาะ
<laughs> พ่อแพทย์หน้าตาโหดจังเนาะ
<laughs>
เห็นแล่นเด็กน้อยให้เป็นไฟยั่วๆไปปกตินี่เจ้าบ่ย้านจักทีเนาะ
เก่งหลายเนาะ
บ่ย้านอ้ายเนาะล่ะเนาะ
โดย
อื
<laughs>
มอ้ายก็หล่ออยู่บ่
บ่ปานใดแหม
บ่
ป่า
ว้า
<laughs> บ่ปานใดบ่เลย
บ่มันเนาะ ตอบสุด
ตอบความจริงแท้บักล่ะ
เจ้า
พอแพทย์บ่รอเนาะล่ะเนาะ
โดย
บ่เฮาอ้ายเนาะ
มีแต่
บ่ปาก
มีแต่ตอบความจริงโลดนะบักหล่านี่
อ่ะน้องเพิ่นก็เป็นคนมักเว้าความจริง
แม่น
มัก
มื้อใดเพิ่นสิมาแต่เฮ็ดงานนั่นล่ะ
เพิ่น
มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่
เพิ่น
โดย
เพิ่นไปจักมื้อพ่อแม่เจ้านี่ไปปกตินี่
เจอสามมือสองมือ
โอ้สองสามมื้อ
โดย
อิงตามที่ว่าเราพื้นลงเตาแล้วแม่นบ่
เพิ่นเอารถหยังไป
โดย
สลิง
ซาเล้งเพิ่นสิขี่ซาเล้ง
ขี่รถซาเล้ง
โดย
อ๋อมีรถซาเล้งสามตีนเนาะ
อื
โดย
สามล้อ
ม
แม่นบ่อีหล่ะ
ขี่กันจักคนขี่ไปซาเล้งน่ะ
โดย สามคน
สามคน
ขี่ไปบุญกับสี่คน
ขี่ไปบุญก็สี่คน
โดย
เจ้าเคยไปบุญบ่
ไปบุญไสล่ะ
ที่บุญ
วันเขียน
บุญวันนั้นหนูเขียนเมื่อคืนนี้บ่
โดย
โอ้เป็นบุญหยังบักล่ะบุญแจกบ่หรือบุญกองข้าวบุญหยัง
บุญมีหมอลำบ่
บ่รู้ บ่รู้
บ่ฮู้เนาะฮู้แต่ว่าเป็นบุญเนาะ
โดย
อืมเราก็ก็เลยไปเล่นเนาะม่วนบ่
ม่วนบ่
ม่วน
อืมม่วน
ได้เงินเท่าไรไปเล่นบุญมึงล่ะ
โดย
บ่ได้เงิน
บ่ได้เงินมีแต่แม่แม่ซื้อให้กิน
อ๋อแม่ซื้อให้
แม่ชื่อหยังให้กินแหละเมื่อคืนนี้ไปบุญ
ซื้อของกิน
ชื่อของกิน
ลูกชิ้นบ่
โดย
ลูกชิ้นหลายบ่
หลาย
<laughs> โอ้ไปบุญก็บ่ได้เงินเนาะ
แม่น
บักหล่าเคยถือเงินไปนี่หลายชุดนี่หลายปานใดเนาะบักหล่า
สามพันเทื่อค่ะ
สามพัน
โดย
หลายชุดบักหล่าได้
หลายแหละเนาะ
ห้าบาทพี่น้อยเนาะ
โดย
อืม
หลายชุดหนึ่งน้องเคยได้ห้าบาท
อ๋อ
เอ้ยได้ได้หลายชุดเท่าไหร่เอ้ย
บ่ได้
บ่ได้เลย
อยู่บ้านนอกนี่เนาะ
อืม
แม่นแม่นแม่น
รถคือกายทางหลายแท้ซะ
เนี่ย
รถเพิ่นไปแก้หยังน้องล่ะ
ไขมัน
ไขมัน
ขายมัน
โดย
อ๋อโตแม่นความเพิ่น
ครอบครัวของอีหล่านี่บ่ได้ปลูกมันบ่
ปู
บ่
ฮะปลูกหรือบ่ปลูก
บ่
บ่ได้ปลูก
บ่ได้ปลูกเนาะ
บ่มีลำมัน
บ่มีละมัน
โดย
โอ้
ทางชวนไผฉันชวนเจ้าบ่
ชวนไผนี่
เส้นก้อย
แต่ว่าบ่ได้ปลูก
ฮะ
โดย
ชวนเจ้าแต่เจ้าบ่ได้ปลูก
โดย
มีแต่ชวน
อ๋อชุดอีหล่ามีหลายบ่ชุดคือชุดเก่าแท้อีหล่ะ
โดย
บ่มีหลาย
บ่มีหลาย
อืมบ่มีหลายเนาะ
อืม
ถ้ามีหลายเราก็สิใช้ชุดใหม่เนาะ
โดย
โอ้
คือชุดแหล่แท้สิดอกเนาะ
อ
แม่น
ต้นน้องเพิ่น
า แม่นแม่น
เลี้ยงน้องเนาะพาน้องอยู่เรือน
แม่น เลี้ยงน้องอยู่เรือนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ้าวเอาจั่งใดทีมงานเรา
จักหน่อยก่อน
<laughs> เนาะพ่อแพทย์สุดยอดพ่อแพทย์
มีคนเข้ามาช่วยเหลืออยู่บ่
บ่
บ่
บ่มีเลย
โดย
โอ้
น้องนินชื่อกันเนาะ
น้องนินกับน้องหยังจะจักบ่
โดย
ลืมแล้วนะเนาะ
น้องม่อง
เออน้องมองมองมอง
โดย
แบบได้เอิ้นแมวกินข้าวเนาะ
มองมอง แม่นมอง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 
เลย
ผู้น้องนี่สันนิษฐานว่าน่าจะหกปีฮอดบ่
บ่ฮอดดอก
บ่เหลือแล้วหกเจ็ดปีหกปีนะ
ประมาณแม่ประมาณห้าปี
อ่า กลัว
ผู้เอื้อยนี่ประมาณแปดปีแม่นบ่ล่ะ
สิบสองแล้วเนาะ
บ่ฮอดเด็ดขาดสิบสอง
บ่ฮอดเด็ดขาด
เอ้อพี่น้องเอ้ย
แปดปีหรือเก้าปี
ผู้ใหญ่เพิ่นบ่อยู่พี่น้องแต่ว่าสัมภาษณ์ทางด้านน้องเพิ่นเพิ่นก็อยู่สองคนกับเอื้อยว่าซั่นซะ
เนาะ
โดย
แม่นอยู่สองคนกับเอื้อยก็โอ้ยชีวิตก็เป็นตาอีตนแล้วพี่น้องเนาะหาเงินหาคำก็ได้มื้อหนึงมื้อได้หลายชุดก็ สามพัน กีบห้าบาทเนาะ
บ่แม่นว่าได้เคยได้ซื่อนะแต่ละมื้อเราบ่ได้ได้ไปโรงเรี
แม่น
<laughs> แม่น
ยน เนาะบ่แม่น
เคยได้หลายชุดนะแม่นสามพันกีบ
เท่ากับเงินไทย
ห้าบาทอ่าแต่บ่ได้ได้คุมื้อหรือว่าไปโรงเรียนน่ะ
ห้าบาท
บางมื้อบ่ได้ไล่จักดี้เลย
แม่นบ่
โดย
คนเพิ่นเห็นเพิ่นกินขนมขนมเด้เจ้าบ่ได้กินเจ้าบ่นั่นบ่
บ่ให้ฮือๆอยากกินบ่
บ่อยากบ่
บ่
บ่ให้
บ่ให้เนาะ
บ่
เก่งเนาะ
โดย
อืม
อืมผู้หญิงจักคนอ้ายน้องบักล่ะ
ผู้หญิงสองผู้ชายสอง
ผู้หญิงสองผู้ชายสอง
อ๋อ
โดย
ว่าบ่แม่นผู้หญิงสามผู้ชายผู้ชายสามบ่
บ่แม่น
บ่แม่นเด้อ
ในครอบครัวน่ะแม่นอยู่เนาะกิ
ในครอบครัวนี่นะ
โดย
<laughs> น้องเขาก็ถือว่าเก่งเนาะ
เก่งจริงๆ
อีกอย่างพ่อหน้าตาพ่อแพทย์บ่เรื่องหน้าเรื่องตาแขกผู้คนมาแต่ไกล
เจ้ามาจักเทื่อแล้วบ่แพ้
ข้อยนะ เคยผ่านมาอยู่เทื่อหนึ่งแต่ว่าน้องเพิ่นสิจำข้อยบ่ได้ดอกจำได้บ่
เคยผ่านมาซื่อๆบ่
เคยเห็นบ่
เห็น
เห็นอยู่ไสล่ะ
บ่จัก
บ่รู้จักเลย
ฮะ บ่เป็นหยังเนาะมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิให้พ่อแพทย์กับมันไอ้บอสเอาเงินให้ทางด้าน
แม่น
น้องสองคนไว้ซื้อขนมก่อนเนาะ
อ่าพอได้ให้น้องไปโรงเรียนเบิ่งบ่ว่าสิให้เนาะ
โดย แม่น
เบิ่งหาซอกเบิ่งก่อน
โอ้ทีมงานทางพี่น้อง
เบิ่งๆ
มีบ่น้อเงินนี่ก็ได้บ่ได้หาบ่วัดได้เงินบ่ มีนำหมู่จักเทื่อ
ยังบ่ได้มีหมู่จักเทื่อ
ให้น้องนะสองใบห้าพันพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่แพทย์ให้หลายใบ
เอาเอง
อ้าวน้อง
ทีมงานทางพี่น้องเนาะ
ไปแบ่งกันเด้อเอาคนละใบเด้อ
โดย
ไปซื้อขนมไปโรงเรียนมื้ออื่นเด้อ
โดย
หรือมื้อวันจันทร์พุ่นบ่
อืม
แต่พอแพทย์ให้ให้หลายกำเงิง
โดย
อืมพี่น้องเนาะ
กำง้างพี่น้อง
เบาดิ
เอาบักล่ะไปไปโรงเรียนมื้ออื่น
โอ้ เงินเบาดิอยู่รถเงินเบาดิ
อ่ะได้ละบ่โอ
เดี๋ยวบัตรเงินให้น้องกับน้องมือโทรศัพท์พี่น้อง
บ่มีโทรศัพท์
อืม
แม่นเอาไว้ที่ขนมเด้อล่ะ
อา
โดย
โอ้ไผจะช่วยเหลือก็สามารถติดต่อได้เนาะ
ก็เข้ามาได้
แม่น
ซื้อกระต้มขนมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่มห้องห้ามห้องเรียนเด้แต่โตมีกันครบเบิดแล้วบ่
แม่น
บ่
บ่มี
โดย
อ้าว
แล้วโตเขียนแบบใดจ้ะ
เขียนแบบใดซะแต่ละมื้อ ไปโรงเรียนน่ะบ่มีปึ้มบ่บักล่ะ
บ่
บ่มีแล้วไปจั่งใดจะไปโรงเรียน
โรงเรียนก็มีแต่อ่าน
อ่านซื่อๆ
โดย
บ่ได้เขียนจักเทื่อ
บ่เกี่ยม
โดย
เขียน
บ่จักเจ้าน่ะ
ฮะ
เขียน
เจ้าเขียนบ่เจ้าเป็นอยู่บ่อีหล่ะ
โดย เป็น
กอไก่ขอไข่เป็นหมดบ่
โดย
โอ้เก่งหลาย
อ๋อเจ้าอยู่ปสองเนาะ
อ่านได้บ่
บวกลบ บวกลบคูณหารได้อยู่บ่
บ่ได้แล้วข่อยก็ยังบ่ได้แล้วบ่แฟดเอ้ย
บ่ได้เนาะ
สองบวกสองเป็นเท่าไหร่บักล่ะ
อ๋อ
สามเมื่อกี้
สาม
หา
อ๋อ <laughs> อีหล่าเด้
ให้หยอกเป็นชี่กี้ไอ้ละเว้าหยอกไอ้ชื่อ
อีหล่าเด้
เบิ่งสิถามเวลาห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่อีหล่ะ
สิบ
โอ้อีหล่ะมันเก่งเด้นี่เนาะ
สิบบวกสิบ
อืม
เก้า
โอ
โอ้้เบิ่งถามบักล่ะอีกทีหนึง
เก่ง
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าใดบักล่ะ
เป็นสอง
<laughs> ให้เอื้อยบอกเนาะ
เราบ่ทันจัก
แม่น
เอาโอเคบัดนี้เนาะจังไดก็
โดย
จังไดก็เห็นใจน้องๆเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่า
ลงโรงเรียนก็บ่ได้เงินเนาะ
ลงห้องร่ำโรงเรียนก็บ่มีเงินจักกีบเราอะเนาะ
โดย
แล้ว
พ่อ
โดยโดย
ก็
แม่ก็ไปรับจ้างตัดไม้ลงเตาหัวเนาะ
อ่า
โดยเอ้าจะได้อ้ายถ้า
โดย
บ่
อ้ายก็สิขอลากลับปะสู่เจ้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
จั่งใดก็
สบายดีแน่สบายดีก่อนสบาย
สบายดี
อ่าสบายดีก็เบิ่ง
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
น้องดีๆเด้อล่ะเด้อ โดยจั่งใดก็อ้ายก็ขอให้เจ้าสู้ๆเด้อล่ะ
ท่าน เอ้
อ่ะ
อยู่ดีมีแรงจั่งใดอ้ายก็สิ
สบายดีบักอ้าย
สบายดี
ขอตัวลากลับก่อน
บักอีหละอ่าเนาะ
สบายดีอยู่ดีมีแรงเด้อล่ะ
มาไม่ไม่อ้ายบัด